สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อูจากนอร์เวย์จะมาแชร์ประสบการณ์การผ่าตัดมดลูกนะคะ เกือบตายเกือบซีแงแกะ พูดแล้วน่ากลัว รับฟังเลยค่ะ โรงพยาบาลที่อูไปผ่าตัดเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลแห่งหนึ่งที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ อันนี้คือห้องที่อุพักอะค่ะ เขามีให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ สิ่งที่เราจะเอาไปก็คือเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มที่เราใส่ไปและใส่กลับ แค่นั้น นอกนั้นเขามีให้ที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนอันนี้เป็นห้องรับประทานอาหารรวมของผู้ป่วย แต่พยาบาลหมอพยาบาลจะใช้ด้วยก็ได้ ไม่มีข้อห้าม ไม่เห็นมีข้อห้ามตรงนั้นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสพอดีเลยมีต้นคริสต์มาส อุผ่าตัด เดือนธันวาค่ะ เดือนธันวาต้นเดือนธันวาของปี 2518 ส่วนอันนี้เป็นแผลผ่าตัด แผลยาวเกือบครึ่งตัวเลยนะคะ แล้วหลังจากผ่าตัดเสร็จอุก็จะมีอาการบวมน้ำเกลือ มันก็คงเป็นอาการปกติ แต่ว่าอุได้รับน้ำเกลือเยอะเกินไป น้ำเกลือเลยไปสะสมอยู่ในถุงลมในปอด ซึ่งมันทำให้อุหายใจไม่สะดวกและแน่นหน้าอกมาก เกือบตาย หมอก็เลยต้องเจาะปอด เจาะถุงลมในปอดอุเพื่อเอาน้ำตรงนี้ออก อันนี้น้ำในถุงเนี่ยคือน้ำออกจากถุงลมในปอดอุเองนะคะ ส่วนนี้เป็นหมอพยาบาลและนักศึกษาพยาบาล เขาใส่เสื้อสีขาวทุกคนเลยนะคะ กางเกงก็สีขาวเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นตึกของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ประเทศนอร์เวย์ใกล้ๆเมืองที่อูอยู่นะคะ หลังจากอุกลับจากโรงพยาบาลนะคะ ก็มีอาการแทรกซ้อนแน่นหน้าอกอีกรอบหนึ่งก็ต้องกลับมาที่โรงพยาบาลอีก นอนอีกหนึ่งคืนแล้วก็กลับบ้านอีกกลับบ้าน พอกลับบ้านเสร็จแล้วอีกประมาณ 5 อาทิตย์หลังจากนั้นเนี่ยอุกลับมาเพื่อตรวจดูในมดลูกอุอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้อุกำลังเดินจะมาตรวจ ที่คลินิกนะคะ คลินิกนอกเวลาของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เดี๋ยวอุขอสอนวิธีการเดินบนถนนที่มีน้ำแข็งเกาะอย่างนี้ ทำยังไงถึงจะไม่ลื่นกันนะคะ เราก็เดินอย่ายกขาสูงนะคะ ถ้าได้ก็เดินลากเท้าไปเลย ไอ้ที่เห็นเป็นกรวดดำๆอ่ะ คือเขาโรยไว้เพื่อไม่ให้เราลื่นล้มนะคะ ก็พยายามเดินตามรอยกรวดที่เขาโรยไว้นะคะ แต่บางคนเขาจะใช้อุปกรณ์กันลื่น เดี๋ยวมันจะมีอุลงรูปโชว์อยู่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำในโรงพยาบาลของรัฐบาลแห่งนี้นะคะ สะอาดเรียบร้อยค่ะ เป็นโรงพยาบาลรัฐแต่ห้องน้ำสะอาดมาก เขามีคนทำความสะอาดตลอด คืออู้พอใจเป็นอย่างมากนะคะ แต่ว่าเนื่องจากที่ว่าผ่าตัดมดลูกเกือบตาย มันก็เป็นความจริงนั่นแหละค่ะ พอดีอู้เป็นคนตัวเล็กแล้วทีเนี้ยการผ่าตัดมันยากสำหรับหมอที่เนี่ย เขาบอกว่าเราอู้มีพังผืดเยอะ พอเขาผ่าตัดนั่น ผ่าตัดมดลูกอู้เสร็จใช่ไหมคะ มีดที่เขาผ่าตัดแล้วก็ไปโดนลำไส้อู้ก็เป็นรู แล้วเขาก็เลยซ่อม หมายถึงเย็บอะค่ะ เย็บและซ่อมแซม แล้วทีนี้ก็ส่งตัวอู้ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งอะนะคะ ส่วนอันเนี้ยที่กำลังเปิดประตูอยู่เนี่ยเป็นคลินิกที่อู้กำลังจะไปรอตรวจ control หลังจากที่อู้กลับบ้านไปแล้ว 5 อาทิตย์นะคะ อันเนี้ยกลับมาเนี่ยที่นั่งรอ อันนี้ก็มีเฉพาะของรัฐบาลทั้งนั้นนะคะ หรูหราค่ะ มีที่แขวนเสื้อผ้า ไม่ค่อยมีคนตอนนี้เพราะว่าเป็นเวลาที่เขากำลังพักเที่ยง แต่อุ๊บไปก่อนเวลาไงคะ
ชัดนะคะ
ดูวิธีการเดินอีกรอบหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวอูจะสอนวิธีการเดินบนน้ำแข็งนะคะ ที่มันเนี่ยคือมองดูเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะมันก็จะลื่นใช่ไหมคะ คนที่นี่ถ้าเขาจะเดินแบบออกกำลังกายเขาจะมีที่ใส่ในเนี้ยใส่ข้างล่างเนี่ยคล้ายๆว่าเป็นที่เกาะอะค่ะ แต่วันนี้อุ้มไม่ได้ใส่มา เพราะว่าอุ้มมาหาหมอแค่ แล้วกะว่าจะเดินแค่นิดเดียวอะค่ะ เวลาเราจะเดินนะคะ ไม่ให้ลื่นล้ม เพื่อป้องกันการลื่นล้มเราต้องเดินแบบ เดินอย่างเงี้ยค่ะ เดินขาลากขาอย่างเงี้ย ไม่ต้องยกขาสูงนะคะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการเดิน เดินอย่างนี้นะคะ ป้องกันการลื่นล้ม ลื่นล้มได้ดีมาก ลื่นล้ม <laughs> ไหนจะไทย ไหนจะอีสาน อ่ะ ลากกันเข้าไป โอเคนะคะ แล้วตรงเม็ดอย่างเงี้ยก็คือว่ามันเป็นเขามีหินเล็กๆนะคะ หินเล็กๆที่แบบว่าป้องกันให้ไม่ให้เราลื่นล้มอะค่ะ
อุก็เสร็จจากการตรวจ control หลังจากที่อูผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์รองเท้าเพื่อกันลื่นบนน้ำแข็งอะค่ะ เพื่อนๆ จะเป็นลักษณะนี้ หลังจากนี้ไปอูก็จะมีวิดีโอสวยๆ เป็นวิวสวยๆ ของเมืองคริสเตียนซุน ที่อูไปหาหมอนะคะ แล้วก็จะมีวิดีโอตอนขากลับนิดนึง เพื่อนๆ รอดูรอชมกันนะคะ อยู่ท้ายคลิปค่ะ
ดูวิวของอีกฝั่งหนึ่งของเมืองคริสเตียนซุนนะคะ ที่นอร์เวย์อะค่ะ ตอนนี้ก็วิวหน้าอูก่อน เดี๋ยวยังไงกลับกล้อง เดี๋ยวเราหมุนดีกว่า กลับกล้องซิมันจะเป็นยังไง อันเนี้ยจอดซื้อของแป๊บหนึ่งนะคะ สามีแล้วก็พ่อสามีเขาไปซื้อของอยู่ อ่ะ เดี๋ยวอูมาทำคลิปวิดีโอตรงนี้ให้เพื่อนๆดูอีกทางหนึ่งขาวโพลนไปด้วยหิมะค่ะ เต็มไปด้วยหิมะ อันนี้ก็ อ่ะ โฟกัสเข้าไปวิวอีกเมืองหนึ่ง วิวอีกฝั่งหนึ่งของเมืองคริสเตียนซุนนะคะ สวยงามค่ะ แต่หนาวได้ใจ ดูรอบๆนะคะ อันนี้จอดที่ร้านบูติกนิดหน่อย ซื้อของในเมือง ท้องฟ้าสวยงาม มือแข็งแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ คือเราใช้กล้อง DJI Osmo Pocket เชื่อมต่อกับโทรศัพท์อะนะคะ แล้วทีนี้เราต้องใช้นิ้วมือเนี่ย ในการสั่งงาน ถ้าเราใส่ถุงมือมันก็สั่งงานไม่ได้นะคะ ทีนี้มีรถมานะคะ ผ่านเข้าไปก่อน มีผู้ร่วมเดินทางค่ะ สวัสดี ป้าป้า ฮัลโหล <laughs> Du skal på TV, du. <laughs> ไปแล้ว กลับบ้านแล้วทีเนี้ยค่ะ เดินทางกลับ
ฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้อุที่ช่อง YouTube ของอุด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อๆ ไปที่อุจะลงในวันข้างหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้เพื่อนๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 และโชคดีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูวิวไปพร้อมๆ กันนะคะ